นะครับในฐานะนักการเงินเนี่ยเรามองบริษัทเรายังไงเนาะแล้วอนาคตเนี่ยเราจะเดินต่อไปข้างหน้าด้วยกันยังไงนะครับ คือตอนนั้นก็คือกลับไปช่วยงานที่บ้านนะครับหรือออกมาผจญภัยใช่ไหมครับคือบ้านพี่ก็มีโรงงานก็กลับไปช่วยที่บ้านก็จะค่อนข้างสบายแต่ว่าพี่ไม่เลือกทางนั้นพี่รู้สึกว่าพี่เนี่ยอยากจะสร้างอะไรด้วยมือของเราเองนะครับก็เลยออกไปผจญภัยนะครับงานแรกที่ทำก็เป็นงานวิศวะครับก็จะเลอะเทอะเหมือนน้องๆเนี่ยครับอาจจะเลอะกว่าบางคนด้วยซ้ำ ก็ตอนที่จบ ใหม่ๆเนี่ย คนทั่วไปก็จะไปทำงานโรงงานเนาะแต่พี่รู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากทำอะไรให้มันสุดๆนะครับก็โชคดีพอดีมีบริษัทขุดเจาะน้ำมัน มา present ที่มหาลัย คือ hook เลยที่ชอบแล้วอยากจะทำงานนี้ก็คือเขาบอกว่าออฟฟิศของเราเนี่ยไม่ได้อยู่ในตึกนะมันคืออยู่กลางทะเลทราย อยู่กลางป่ากลางเขาอยู่กลางทะเลนะครับก็เลยคิดว่าเป็นโอกาสที่ดีก็เลยไปผจญภัยอยู่พักหนึ่งซึ่งก็เป็นทำงานมา2 ปีก็บอกได้ว่าเป็นช่วงที่สนุกที่สุดในชีวิตนะครับได้เดินทางไปทั่วโลกก็ไปอยู่กลางป่ากลางเขาจริงๆอยู่กลางทะเลทรายนะครับก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับแต่หลังจากนั้นก็ คิดว่าเราได้ประสบการณ์ตรงนี้พอแล้วเราอยากจะหาความรู้ในมุมอื่นเนาะ ก็ด้วยความที่เป็น engineer ครับก็ชอบตัวเลขก็เลยผันตัวเองไปเรียนทางด้านการเงินนะครับ ก็ไปเรียนการเงินตอนแรกกะว่าจะเรียนแค่ปริญญาโทจบละแล้วก็กลับมาช่วยงานที่บ้าน แต่ด้วยความที่ รู้สึกว่าชอบแล้วก็รู้สึกว่าการเงินเนี่ยมันมีให้เราอะไรเราเรียนรู้ค่อนข้างเยอะ ก็เลยเรียนต่อปริญญาเอกนะครับคือเรียนต่อปริญญาเอกนี่ไม่อยากเป็นด็อกเตอร์เลย น้องๆหลายคนอาจจะไม่รู้ว่าพี่เป็นด็อกเตอร์พี่จะไม่ค่อยให้ใครเรียกด็อกเตอร์ครับเพราะว่าเราเรียนปริญญาเอกเนี่ยเราแค่อยากรู้เฉยๆอยากสนุกกับมันนะครับพอเรียนปริญญาเอกเสร็จก็เป็นอาจารย์ต่อ คืออยากขวนขวายทำอะไรก็ทำให้สุดอาจจะคล้ายพี่บิ๊กประมาณหนึ่งนะครับฝันเยอะฝันไกลๆแล้วก็ไปให้สุดนะครับก็เป็นอาจารย์เสร็จแล้วก็ ตอนนั้นระหว่างที่เป็นอาจารย์เนี่ยครับเราก็มีการศึกษาวิจัยนะครับ ก็จริงๆที่เมืองนอกเนี่ยจะมีการวิจัยค่อนข้างเยอะแล้วก็มีการ commercialize ออกมาค่อนข้างเยอะนะครับก็พอดีตอนนั้นก็คิดว่าเฮ้ย เราเริ่มเบื่อการเป็นอาจารย์ละ เราก็เลยเอางาน research ของเราเนี่ย ตอนนั้นก็ทุบหม้อข้าวประมาณหนึ่งนะครับก็มาตั้งบริษัทเองนะครับมาตั้งบริษัทกับเพื่อนก็ทำเป็นกองทุนนะครับก็เป็น fund manager อยู่พักหนึ่งนะครับ ชีวิตตอนนั้นก็ดีครับ ก็จะดูหล่อเหลาเอาการใส่สูทผูกไทไปทำงานนะครับ แล้วกลับมาเมืองไทยครับจุดเปลี่ยนของชีวิตพี่ก็ตอนเจอผู้ชายคนนี้ครับ ก็เปลี่ยนไปหลายอย่างครับ เปลี่ยนไปทางที่ดีนะ มีความสุขในการทำงานมากขึ้น มีแรงบันดาลใจ แต่ขณะเดียวกันก็เหนื่อยครับ ผมพี่ว่าน้องๆคนทุกคนที่ทำงานพี่อาจจะรู้ว่า เฮ้ย โอ้โหแบบเริ่มจะนอนน้อยลง เนาะ ไม่ค่อยได้เจอคนที่บ้านบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่ามันก็จะมีส่วนอื่นที่มาเติมเต็มนะครับ ก็คือเราก็มีความฝันร่วมกันเนาะ แล้วเราก็ทำอะไรหลาย ๆ อย่างร่วมกันนะครับ อ่ะคราวนี้กลับมานี่คือตัวเกี่ยวกับตัวพี่คร่าวๆนะครับ แล้วพี่ถามว่าทำไม innovation มันสำคัญยังไงเนาะ คืออย่างสไลด์ที่พี่บิ๊ก โชว์ตอนแรกเปิดตัวมานะครับ Steve Jobs ใช่ไหมครับ innovation มันแก้ปัญหาหลายๆหลายๆอย่าง ใช่ไหมครับทำให้ชีวิตคนเนี่ยมันดีขึ้น ปัญหาที่เคยแก้ในรูปแบบหนึ่งเนี่ย พอมันมี innovation มีวิธีการใหม่ๆเนี่ยการแก้ปัญหาอาจจะดีขึ้น หรือปัญหาบางอย่างที่ไม่เคยได้ถูกการแก้ไขเนี่ย innovation ก็ช่วยได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น สมัยก่อน ถ้าอยู่ในถิ่นทุรกันดารจะโทรศัพท์ จะสื่อสารกันทีนึงเนี่ยค่อนข้างลำบากเนาะเดี๋ยวนี้ก็มีอินเทอร์เน็ตมีมือถือทำให้เราติดต่อกันง่ายขึ้นนะครับ พี่ก็เลยมองว่าจริงบริษัทเราอ่ะเป็นบริษัท innovation นะครับ แล้ว innovation ก็จะเกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ยกตัวอย่างแล้วกัน คืออัตราการเติบโตแล้วนะครับของเศรษฐกิจที่ถูก drive ด้วย innovation เนี่ย เมื่อปี 2018 นะครับ มูลค่าประมาณสัก 350 billion US ดอลลาร์นะครับ expectation ปี 2025 อีก 4 ปีข้างหน้าเนี่ยครับ มันเพิ่มขึ้นมาประมาณ 10 เท่านะครับ ในระยะเวลาไม่ถึง 10 ปีเนาะประมาณ 7 8 7 ปีเองนะครับ จาก 350 billion เนี่ยเป็น 3.2 trillion ประมาณ 3 3 ล้านล้าน US ดอลลาร์นะครับ แล้วในแต่ละ sector เนี่ย ถ้าเราเจาะลงไปเนี่ย มันก็จะมี growth ที่ต่างกันเนาะ ยกตัวอย่างเช่น จะเห็นตัวที่ชัดเลยครับ IoT Internet of Things นะครับ 130 billion ปี 2018 2025 เนี่ยโต เป็น 1.5 trillion นะครับ พวก sector พวกเนี้ยไม่ว่าจะเป็น AI เองนะครับ Big Data นะครับ Robotics Drones AI Gene Editing Nanotechnology Blockchain เองก็เหมือนกันนะครับ จะเห็นว่า นวัตกรรมเนี่ยครับหรือ innovation อ่ะมัน drive การเจริญเติบโตของเศรษฐกิจค่อนข้างเยอะ แล้วทุกอย่างก็จะไปเร็วขึ้น ยิ่งเร็วขึ้นนะครับ ยกตัวอย่างเช่นสมัยก่อนเนี่ย กว่ามนุษย์จะค้นพบการจุดไฟเนี่ย มันใช้เวลาหลายปีเนาะ Farming คนก็เริ่มจะเปลี่ยนจากยุคที่แบบแค่จุดไฟทำอาหารได้ ก็เปลี่ยนมาเริ่มมาปลูกผักทำ farming มาเลี้ยงสัตว์ใช่ไหมครับ มายุคเป็น industrial revolution ทุกอย่างมันจะเร็วขึ้นจนถึงปัจจุบันเนี่ยเขาบอกว่าสิ่งที่ใช้เวลาประมาณสัก100 ปีสมัยก่อนในการพัฒนาครับมันอาจจะเหลือแค่10 ปีเองนะครับ ทุกอย่างเนี่ย การ development เนี่ยมันจะค่อนข้างเร็ว แล้วมันบอกอะไรเราใช่ไหมครับ ถ้าเราขยับตัวเองไม่ทันเนี่ย การแค่อยู่เฉยๆเนี่ยมันก็เหมือนการล้าหลังละนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องคิดตลอดเวลาจะทำอะไรเพื่อที่จะ drive ตัวเองไปข้างหน้านะครับ corporate ใหญ่ๆแล้วกันเนาะไม่ว่าจะเป็นปตท SCB SCG เองปูนเนี่ยนะครับ คือด้วยที่องค์กรใหญ่เนี่ยเวลาเขาขยับตัวจะขยับค่อนข้างลำบาก เวลาเขาเกิด innovation ยกตัวอย่างแล้วกันแบงก์ปัญหาหนึ่งที่แบงก์เจอเนี่ยจะเจอ fintech disrupt ไปค่อนข้างเยอะละถามว่าแบงก์ลำบากเขาจะ spin ตัวเล็กๆออกมา เพื่อให้มีความคล่องตัวมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Espresso เอง SCB 10X อาจจะเคยได้ยิน SCB เองก็เปลี่ยนองค์กรขนาดใหญ่ นะครับ มีการ ไม่ใช่เป็นแบงก์แล้วเป็น holding แล้วไอSCB ไปจับมือกับ AIS ออกธุรกิจใหม่ ออกอะไรเยอะแยะเลยครับ คือตอนนี้แบงก์เองก็ต้องปรับตัว องค์กรใหญ่ก็ปรับตัวนะครับกรุงศรี Finnovate ก็เหมือนกัน จะเห็นว่าเนี่ยหลายๆหลายๆบริษัทไม่ว่าจะเป็นฝั่ง Developer เองนะครับ Sirik Ventures Sing Ventures Invent ก็คือของ AIS นะครับ ก็จะเห็นว่าบริษัทใหญ่ๆเนี่ยก็เข้ามาโฟกัสทางด้าน innovation ค่อนข้างเยอะ แล้วก็หาเทคโนโลยีที่จะ คือเขาจะไม่รอคนอื่นมา disrupt เขานะครับ เขาก็ต้องปรับตัวเหมือนกันนะครับ แล้วเราคืออะไรใช่ไหมครับ พี่มองว่าจริงๆแล้วอ่ะเราก็คือบริษัท innovation เหล่านั้นแหละ แต่เราไม่ได้เริ่มด้วยองค์กรใหญ่ เราเริ่มด้วยองค์กรเล็กๆ เรามีความคล่องตัวสูงอยู่ละใช่ไหมครับ นั่นคือจุดเด่นของเรา เราคิดจะทำอะไรเราแบบไปด้วยพลังความเร็วแสงนะครับ ซึ่งนั่นเป็นข้อดีของเรานะครับ คือในมุมพี่แล้วกันมุมที่พี่มองจากในมุมของนักการเงินการลงทุนแล้วกันนะครับ คือจริงๆพี่มองว่า Eagle Dream อ่ะคือบริษัท R&D Innovation Company แหละครับ เหมือนที่ Espresso จะทำ เหมือนที่ Invent จะทำอะครับ เราคือบริษัทแบบนั้นเลย แต่ว่า Innovation ที่เราทำอะครับ มันเป็น Innovation สำหรับ คนในประเทศแล้วกันนะครับสำหรับชุมชน เพราะฉะนั้น Impact เราจะค่อนข้างสูง เราคงไม่ได้ทำเทคโนโลยีที่แบบ ไปแข่งกับไม่รู้สิ อะไรอะ Facebook Google ไม่ใช่เทคโนโลยีอย่างนั้นนะครับ เราเป็นเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคนจริงๆ คนที่อยู่ใกล้ตัวเรา คนในชุมชนนะครับ คนในประเทศนะครับ อันนั้นพี่มองว่านั่นคือบริษัทเรานะครับ เราจะเห็นว่าเราก็มีบริษัทที่เกี่ยวข้องละกัน ไม่ได้บอกว่าบริษัทไหน สำคัญหรือไม่สำคัญนะครับ ทุกบริษัทสำคัญเหมือนกันหมด แต่ว่าเราแค่spin ไอเดียละกัน เมื่อก่อนเป็นไอเดียอยู่ที่ Eagle Dream ใช่ไหมครับ พอไอเดียมันเริ่มสามารถ commercialize ได้เนี่ยทำให้มันเป็น reality ได้เนี่ยครับ เราก็จะตั้งบริษัทลูกขึ้นมานะครับ เพื่อทำความฝันหรือ research ชิ้นนั้นเนี่ยให้มันเป็นของจริงนะครับ ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยก็คือ Waterpop เป็นบริษัทตัวอย่างเลยนะครับ Waterpop นี่ก็เกิดมาจาก research เหมือนกันเนาะตั้งต้นเป็นคนปั้นขึ้นมาคิดไอเดียอะไรอย่างเงี้ยครับ สุดท้ายเราทำให้มันเกิด reality ด้วยการจับหลาย ๆ อย่างมารวมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการหางาน operation เรื่องของฝั่งการเงินให้มันเกิดได้ Waterpop ปี วันแรกที่พี่เข้ามาสัมผัสด้วยเนี่ยครับ ยอดขายยังจำได้เลยว่าประมาณสัก 3-4 ล้านบาทเอง เวลาผ่านไป2 ปีครับ วันนี้เราพันล้านละใช่ไหมครับ แล้ว BioExcel ก็กำลังเป็นอย่างนั้นเหมือนกันนะครับ ก็เริ่มมาจาก innovation เหมือนกัน BioExcel เราอาจจะมองตอนนี้ว่าเฮ้ยมันคือการกำจัดขยะหรือเปล่าใช่ไหมครับ มันจริงๆมันทำได้หลายอย่างเนาะคือ BioExcel ในมุมพี่เองอะครับ มันคือ Biotech Company นะครับ คือไอ้ตัวจุลินทรีย์เนี่ยมันทำได้มากกว่าแค่การย่อยขยะ มันไปทำอาหารสัตว์ ไปทำสารตั้งต้นหรือ process ในการทำเคมีภัณฑ์อะไรได้หลายอย่าง เยอะมากนะครับ คือต้องบอกว่าจริงๆก่อนที่จะ มาเจอพี่บิ๊กอะครับ คือพี่ก็อยู่ในสายการเงินการลงทุนเนาะ ก็มีบริษัทคล้ายๆ BioExcel เหมือนกันที่เข้ามา raise fund นะครับ ก็จะบอกเลยว่าคือตอนนั้นเขายังไม่มีอะไรเลย แต่ว่าเขาตั้งมูลค่าบริษัทเขาเป็นพันล้านเลย เขามีน้อยกว่าเราเยอะ ตอนนี้เรามี Product อยู่ในมือเราเริ่มขายแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นพี่ว่าจริงๆเรามีของดีอยู่ในมือของเราค่อนข้างเยอะ แล้วก็เราเป็นนวัตกรรมเป็นบริษัทไทยด้วย ซึ่งนี่เป็นสิ่งที่น่าภูมิใจนะครับ แล้วเป็นยาเองเนี่ยก็เราก็คงเป็นเรื่องของ pharmaceutical เนอะเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของยา อะไรเนี่ยครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้ปัจจุบันเนี่ยเรามี Water Innovation บริษัทที่เกี่ยวกับนวัตกรรมทางด้านน้ำซึ่งก็มีหลายอย่าง นะครับ มี BioExcel มีเบญญานะครับ ตอนนี้เราทำอยู่ Water Treatment เนาะเราก็ดู membrane ด้วย มี PEC อีกใช่ไหมครับ BioExcel เป็น Waste Management เราจะดูมี Animal Food มี Chemical นะครับเป็นยามี Medical อยู่มี Skin Care แล้วก็มี Equipment ด้วย แล้วก็มี Explore เรื่องของพวก Medical Equipment ต่างๆ ใช่ไหมครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นจุดตั้งเริ่มต้นแล้วกันนะครับ ในอนาคตพี่ก็มองเห็นว่าจริงๆอ่ะมันจะมีบริษัทเกิดขึ้นอีกมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวราบนะครับ อาจจะมี innovation ในหมวดอื่นที่เกิดขึ้นนะครับ
Energy Energy
Energy เป็นต้นอย่างเงี้ยครับ หรือในแนวดิ่ง Vertical ก็อาจจะเป็นไปได้ว่าเฮ้ย Water Box ต่อไปไม่ได้แค่มีแค่นี้นะ มีอย่างอื่นด้วย Biotech ของเราไม่ใช่แค่นี้นะ จะมีอย่างอื่นอีกด้วยนะครับ คือจริงๆมันจะไปได้หลายทางนะครับ อันนึงเลยที่พี่เห็นแล้วก็รู้สึกประทับใจนะครับ สิ่งที่พี่บิ๊กเริ่มต้นแล้วก็สร้างเนี่ย ความจริงสิ่งหนึ่งที่พี่ว่าเป็น key สำคัญเลยละกันเนาะ ที่พี่เรียนรู้นะครับแล้วก็รู้สึกว่ามันน่าจะเป็นตัวนี้แหละครับ คือความเชื่อที่ว่า ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ นะครับ คือฝันแล้วต้องฝันให้สุดเนาะแล้วก็ทำให้มันให้ได้นะครับ ยกตัวอย่าง รู้จักคนสองคนนี้ไหมครับ Wright Brother เนาะ คนที่ผลิตเครื่องบินคิดเครื่องบินแล้วกัน ลองคิดไปสมัยก่อนนะครับ สมัยที่เรายัง ไม่ขึ้นไปบินนะ มีคนมาบอกว่าจะบินได้เหมือนนก จะเชื่อไหมใช่ไหมครับ ไม่มีคนเชื่อนะครับ สองหนุ่มนี้แบบเป็น เปิดร้านซ่อมจักรยาน เนาะแล้วมีความฝันว่าอยากจะบินเหมือนนกนะครับ แล้วเขาก็ทำได้ แล้วเขาก็บินได้นะครับ มันเริ่มจากความฝันเนาะแล้วก็ทำให้มันเกิดขึ้นจริงนะครับ อันนึงเลยเนี่ยพี่รู้สึกว่า culture ที่อยากให้มีแล้วกัน แล้วก็จริงๆมันมีอยู่ในองค์กรแล้วล่ะครับ แต่ว่าน้องใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย อาจจะให้ซึมซับattitude หรือว่า culture นี้ไป คือพี่ที่เริ่มมาต้นเริ่มมารุ่นแรกๆกับพี่บิ๊กอะครับ พี่เห็นแล้วว่าทุกคนคิดแบบนี้หมดนะครับ เวลาพี่ถามอะไรว่าเฮ้ยอันนี้ทำได้ไหม ทุกคนจะบอกว่าทำได้พี่ อะไรก็ทำได้ เริ่มจากตัวพี่บิ๊กเองนะครับจำได้เลยพี่บิ๊กไปคุยงาน มีคนถามว่าจะสร้างโรงงานได้ไหม ต้องใช้เงินประมาณสัก50 ล้านนะ พี่บิ๊กบอกได้ครับ สักครู่เดินมาบอกพี่ก๊อฟพี่ต้องหาเงิน50 ล้านวะทำไงดีวะ <laughs> ทำได้ไปก่อน แล้วเราเดี๋ยวค่อยหาทางทำนะครับ อันนั้นคือ attitude ละกัน มันเป็น attitude คนที่ประสบความสำเร็จนะ ต้องมีความ บ้าดีเดือดนิดนึงนะครับ แล้วก็เราพยายามทำมัน นะครับ คล้ายๆกับอีกหนึ่งที่เกมพูดเมื่อกี้เนาะ ก็คืออย่าคิดว่ามันคือปัญหา ในมุมพี่เองก็เหมือนกัน เวลาพี่เจอปัญหาเนี่ย มุมพี่คือมันไม่ใช่ปัญหาเลย มันคือความท้าทาย เหมือนตอนเด็กๆเราจะชอบเล่นเกมเลยอะ เนาะเล่นเกมมันคือการแก้ปัญหาใช่ไหมครับ แล้วเราสนุกไปกับมัน แต่ว่าตอนเราเรียนเหมือนกัน เราเจอโจทย์เลขโจทย์ฟิสิกส์ มันคือปัญหาให้เราแก้ใช่ไหมครับ แต่ปัจจุบันเนี่ยแค่ context มันเปลี่ยนเฉยๆมันคือชีวิตจริงเนาะไอ้พวกปัญหานั้นมันคือเกมให้เราเล่น มันคือความท้าทายให้เราเอาชนะให้ได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็เลยเป็นอันนึงที่แบบเวลาเจอปัญหา มันคือไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับ มันคือความท้าทายให้เราแก้นะครับ แล้วก็ทีมเวิร์ก อันนี้สำคัญเพราะว่าเราทำทุกอย่างคนเดียวไม่ได้ ใช่ไหมครับ องค์กรเราขับเคลื่อนด้วยอ่ะเริ่มต้นกันเลยก็คือความฝัน พอความฝันมันเป็น Product ปั๊บก็ต้องมีทีมเซลล์นะ เซลล์เสร็จปุ๊บ ขายได้ ส่งได้หรือเปล่า ก็ต้องมี Operation ใช่ไหมครับ Operation ทำยังไงต้องการเงินใช่ไหมครับฝั่ง Finance ฝั่งการเงินก็ต้องเข้ามา ฝั่ง support คือทุกอย่างเป็นทีมนะครับ ก็เหมือนรถยนต์แหละ ถึงจะมีคนขับเป็นฟอร์มนักขับฟอร์มูล่าวันก็ตาม แต่ถ้ารถไม่ดีมันก็ขับไม่ได้ ใช่ไหมครับ ทุกคนในองค์กรเนี่ยก็คือชิ้นส่วนที่มาประกอบกัน แล้วก็ทำให้มันเป็นรถฟอร์มูล่าวันที่ขับได้อย่างรวดเร็ว แล้วก็ไปถึงจุดหมายนะครับ ก็น่าจะประมาณนี้ครับ แต่ว่าอ๋ออาจจะลืมเรื่องของอีกนิดนึงนะครับ คือการที่เราจะไปถึงจุดนี้ได้นะครับ คือต้องบอกอย่างนึงว่าคือ attitude ที่ให้ไปเมื่อกี้สามอย่างเนาะ can do อย่าคิดว่าปัญหาคือปัญหานะครับ แล้วก็ teamwork เนี่ย ต้องบอกว่าองค์กรเราอันนึงที่พี่ค่อนข้างชอบแล้วกัน แล้วบอกว่าเป็น คือพี่เห็นบริษัทมาเยอะนะครับ แต่ว่าองค์กรเนี้เป็นบริษัทที่พี่รักที่สุดนะครับแล้วก็ประทับใจที่สุดนะครับ คือมันเป็นครอบครัวแล้วกันนะครับ คือทุกคนเนี่ย องค์กรเนี้ยแฟลตมาก ทุกคนคุยกันได้หมดนะครับ ไม่ได้มีhierarchy เลยว่าเฮ้ยโอ้โหต้องคุยแบบเนี่ยทุกคนอยากจะคุยหาพี่บิ๊กก็สามารถคุยได้นะครับ แล้วก็อยากจะ เหมือนกับ encourage น้องๆนะครับ ให้ keep ไอเดียนี้นะครับว่าถ้าคุณมีไอเดีย หรืออยากทำอะไรทำได้ พวกพี่รอ support อยู่นะครับ วันหนึ่งถ้าน้องอยากจะมีไอเดียแล้วบอกเฮ้ยพี่ใน สาย Water Box เนี่ย ผมมีไอเดียหนึ่งที่มันน่าจะไปได้ คุณสามารถมาเป็น Project Leader ได้เนาะเป็น ownership ของโปรเจกต์นั้นได้ หรือคิดว่าพี่ผมว่าเรา spin บริษัทใหม่เลยไหม มีไอเนี้ยน่าสนใจ พวกพี่ก็พร้อมที่จะสนับสนุนและให้คำแนะนำนะครับ อันนึงเลยเนี่ย ลองคิดดูว่าเมื่อก่อนเนี่ย ประมาณสัก2 ปีที่แล้ว ต้องบอกว่าเราไม่มีอะไรเลยวันนั้นนะครับ มีไอเดียกับความบ้า ความคิดว่าเฮ้ยมันทำได้นะครับ วันนั้นเรามีแค่นั้นเอง แต่ว่าเราทำได้จนถึงวันนี้เนาะแต่ว่าวันเนี้ยเรามีมากกว่าวันนั้น เรายังมีความบ้าอยู่นะอย่าทิ้งตรงนั้นไป แต่ว่า resource เรามีมากขึ้น ลองคิดดูนะครับว่าวันนั้นเราไม่มีอะไรเลย เราทำถึงวันนี้ วันนี้เรามีอะไรแล้ว มันจะต่อยอดได้อีกขนาดไหนนะครับ ก็อันนี้อยากจะฝากไว้นะครับ แล้วอันนึงคือ งานของพี่หลักๆครับ ก็จะดูเรื่องของการเงินเนาะ ก็จะคุยกับ investor นะครับ จะคุยกับสถาบันการเงิน จะหาเงินมา support บริษัทได้ยังไงนะครับ ก็จริงๆ เวลาพูดถึงเงินเนี่ย ทุกคนอาจจะคิดถึงว่าเฮ้ยก็ไปกู้แบงก์สิพี่นะครับ มันจะยากอะไรใช่ไหมครับ แต่ต้องบอกว่า challenge หนึ่งของงาน innovation ละกันหรือ startup หรือว่าไอเดียใหม่ๆอะครับ แบงก์ไม่ปล่อยหรอก ยากมากที่แบงก์จะปล่อยนะครับ เพราะฉะนั้นทางเลือกคือต้องบอกว่า เรื่องของ capital market และการตลาดทุนในไทยมันค่อนข้างจำกัดนิดนึง แต่ว่าตอนนี้เริ่มเปิดมากขึ้นแล้วนะครับ ต้องบอกว่าอเมริกาเนี่ยคือเศรษฐกิจธุรกิจในไทยและการส่วนใหญ่จะโตด้วยแบงก์แบงก์ให้กู้เนาะ แต่ว่าในต่างประเทศนะครับแบงก์เป็นแค่ส่วนเล็กๆเขาจะมี private investor ค่อนข้างเยอะ private equity venture cap ทุกคนอาจจะแค่ได้เคยได้ยินว่าตอน Facebook โต มีไอเดียมาที่แรกถือแค่กระดาษ แล้วก็มี venture cap มีนักลงทุนมานั่ง เหมือนดูในหนังนะครับเขาก็ลงทุนให้นะครับ เราเริ่มต้นแบบนั้นเลยครับ เราตอนนั้นเราไม่มีอะไรแต่เรามีความเชื่อ แล้วเราก็ทำให้คนอื่นเชื่อกับเรานะครับ เพราะฉะนั้น แต่ขณะเดียวกันเนี่ยการที่จะทำให้เราไปถึงจุดนั้นได้เนี่ย เราก็ต้องทำให้ตัวเองเนี่ยดีมีคุณภาพเหมือนกันนะครับ การที่เราจะมีไอเดียแล้วก็ทำให้บริษัทเราเติบโตไปเนี่ยครับ เราก็มีนอกจากลูกค้าคนในองค์กรที่เราต้องดูแลแล้วเนี่ยเราก็จะมี investor เหมือนกันที่เราต้องดูแลเขาเหมือนกันนะครับ เพื่อที่จะให้เขาช่วยเราเนี่ยทำความฝันให้มันเป็นจริงได้นะครับ ก็ ประมาณนี้ครับ ก็หลักๆก็ไม่มีอะไรครับ แค่อยาก จะฝากฝังแล้วกันว่า attitude หลายๆเหล่านี้ครับ อยากจะให้มีไว้ในองค์กรแล้วเราก็จะได้โตขึ้นไปด้วยกัน